สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับเดี๋ยวขอลงซ้ำอีกครั้งนะครับเอาใหม่เมื่อกี้กดพลาดไปกดพลาดแบ่งรายละเอียดของหน้าจอโดยเฉพาะหมวดของ sounder หน้าดินจะบางนะครับเพราะว่ามันมีการเบ่งการทำงานนะครับซึ่งเมื่อบางท่านมีสแกนข้างอยู่แล้วต้องการมี sounder อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสแกนข้างเนี่ย เราก็แยกจอการทำงานไปเลยนะครับสังเกตของต่างชาตินะครับเขาไม่ได้เน้นเพื่อโฆษณาขายของว่าคุณต้องซื้อ2จอนะครับแต่เมื่อการใช้งานจริงดีที่สุดนะครับนี่คืออย่างนี้ตามภาพนี้เลยครับ อีกจอหนึ่งสแกนข้างอีกจอหนึ่งเป็น sounder ธรรมดา โอกาสหลุดรอดเชื้อที่ผ่านเรือมาค่อนข้างจะน้อยมากนะครับสแกนข้างก็ยิงลงไปนะครับสแกนข้างซ้ายขวาก็กวาดกันไป sounder ธรรมดาเอ็กโคหรือดาวสแกนก็ยิงท้องเรือลงไปนะครับตำแหน่งแนวดิ่งซ้ายขวาก็มีอยู่ นี่ครับมันเพิ่มโอกาสนะครับเพิ่มโอกาสนะครับ แต่ถามว่าเมื่อเราต้องการวิ่งเรือด้วยความเร็วต้องการหากองมีสแกนข้างแล้ว การหากองในทะเลไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องเน้นย้ำว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอุปกรณ์เราจะราคาสูงความสามารถดีขนาดไหนนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายการจะหากองในทะเลทุกอย่างแต่มันก็มาชดเชยช่วยอย่างเช่นว่าในหนึ่งกองอาจจะมีกองหลักอยู่แล้วแต่เมื่อเรามีสแกนข้างนะครับมันสามารถกวาดไปได้ทำให้เราเจอเหลี่ยมหินใหม่ๆได้อันนี้ช่วยได้นะผมมีข้อมูลอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดต้องตั้งใจเลยโดยที่เราไม่มีเบอร์กองเลยตั้งใจที่จะ ใช้สแกนข้างหาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับของทะเลเพราะทะเลกว้างมากนะครับจริงอยู่มันจะออกไปได้ถึงข้างละ80 เมตรก็ตามต่อหนึ่งข้างดูมันมากแต่ทะเลมันใหญ่กว่านะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราต้องมีเบอร์ประกอบด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มี SIMRAD มีตั้งแต่รุ่น5 นิ้ว7 นิ้ว9 นิ้ว12 นิ้วนะครับมีทุกตัวนะครับ หรือต้องการ ยกระดับความแรงขึ้นไปอีกก็จะเป็นในตระกูล NS นะครับ รุ่นไหนบ้างเดี๋ยวก็อาจจะโทรคุยอีกทีนึงนะเพราะว่าผมอาจจะบอกคงบอกไม่หมดมันมีหลายตัวเพราะเดี๋ยวกลัวบอกแล้วพลาดนะครับแต่ที่จะมาคุยในไลน์นี้ก็คือในรุ่น5 นิ้วแนะนำยิงครับ รุ่น5 นิ้วที่มีระบบสั่งงาน Wi-Fi ขนาดนี้ซึ่งบางรุ่น ต้องเป็นรุ่นถึง10 นิ้ว ขึ้นไปถึงจะมีระบบ Wi-Fi สั่งงานอย่างนี้ซึ่งระบบ Wi-Fi นี้มีนักตกปลาถามว่าบางออกไปกลางทะเลผมมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณใดทั้งสิ้นนะครับ Wi-Fi นี่คือมาจากเครื่องหลักนะครับวิธีการเชื่อมโยงต่างผมจะมีข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับ สามารถออกงานได้เลยนะครับส่วนหนึ่งการดูเชื้อปลาต่างๆนะครับอาจจะต้องถ่ายรูปกลับมาส่งมาให้ผมดูอีกทีหนึ่งอาจจะแนะนำซึ่งผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นปลาอะไรแต่อธิบายว่าเป็นเชื้อปลาเล็กเชื้อปลาใหญ่ ลักษณะนี้เป็นปลาอะไรและที่เด็ดของเขานะครับผมว่าให้ใช้คำว่าเด็ดเลยเพราะหนึ่งส่วนตัวผมเน้นหาปลาเก๋าเพราะผมเป็นคนตกปลาขาย เมื่อตกปลาขายผมจะเน้นหาปลาเนื้อดี เมื่อเป็นปลาเนื้อดีนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับผมดูว่าใครไม่ สังเกตนะครับ มันจะมีคำว่ากำหนดสีพื้น เมื่อตัดสีเป็นน้ำตาลอย่างนี้เดี๋ยวดูจากตัวนี้จอด้วยก็ได้เนาะครับ เมื่อตัดสีเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ไม่ว่าเป็นเชื้อปลาอะไรก็ตามที่ออยู่หน้าดินถ้าเป็นสังเกตนะครับถ้าเป็นจอนี้นะครับเมื่อเราไม่ตัดสีพื้นไม่ว่าเชื้อปลาเราก็ดูไม่ออกครับอันไหนดินอะไรเนี่ยเมื่อมีเจอกรณีที่มีลูกปลาเล็กออกันอยู่หน้าดินแต่เมื่อมีตัวช่วยการตัดสีพื้นสังเกตครับปลาเล็กมาเราก็รู้ว่ามีปลาเล็กออกันอยู่หน้าดินผมมีภาพใช้งานจริงอยู่นะครับทักมาเพิ่มเติมได้นะเพื่อเป็นข้อมูลก่อนจะจ่ายกับอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ และที่สำคัญนะครับ sounder นะครับ ที่เราเห็นกันคือโชว์หน้าจอเลยครับว่า ยิงความถี่200แต่เมื่อนักตกปลาใช้ ในรุ่นของหัวทุสแกนนะครับ มันจะยิงพร้อมกันเลยคือ200และ455แต่ในหัว HDI นี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหัวทุสแกนทำได้นี่นะครับ สังเกตนะครับเมื่อมีการปรับนี่ครับผมพยายามเล่นให้หลายๆอย่างนะดูว่าอุปกรณ์นิ่งนะครับสังเกตนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผมว่าเมื่อกี้คือ1ความถี่200กิโลเฮิรตซ์และ455ยิงพร้อมกันลงไปการให้ภาพอย่างเช่นนี้ครับภาพจากปกติหินกองนะครับ เนี่ยคือมันจะโชว์โฆษณาครับถ้าเกิดเราไม่ให้ได้เล่น ครับ เมื่อเรายิงสัญญาณไปนะครับ ซึ่ง หนึ่งหินกองนะครับมันไม่ได้เป็นภาพเสมอๆเหมือนกระดาษอย่างนี้นะครับมันจะมีมุมอีกความหนาฝั่งนี้หนาฝั่งนี้บางแต่ตัวเมื่อใช้ความถี่200กิโลและ455พร้อมกันมันจะแยกออกมาได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับนี่อย่างเช่นตรงนี้สังเกตว่าที่ปลายนิ้วผม ครับมันจะเป็นหินกองซึ่งปกติแล้วเราก็จะเห็นกองประมาณนี้ไปดูภาพเป็นแนวดิ่งแต่เมื่อเราเปิดตัวนี้เข้าไปนะครับความเป็นมิติ มันจะเพิ่มขึ้นสังเกตมันจะมีหินกองอีกตรงนี้ เราสามารถแตะได้เลยครับว่ามันอยู่เล็ดรองตำแหน่งที่เท่าไรห่างจากเท่าไร นี่ครับผมว่ามันเด็ดนะครับมันเด็ด ซึ่งมันสามารถช่วยเหลือเราให้จากงานที่ว่ายากให้ลดความยากตรงนั้นขึ้นมาอีกเราเจอเหลี่ยมหินกองได้ง่ายขึ้น เชื้อปลาอยู่ฝั่งไหนของกองเราก็ช่วยได้ณโหมดสแกนข้าง นะครับ ก็คือจากภาพหมดนี้นะครับหน้าดิน ดำๆอย่างนี้ก็คือดำๆอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวเอาปากกาดีกว่านะ นิ้วไม่ค่อยสวย นะครับดำๆอย่างนี้ก็คือลักษณะพื้นน้ำแสดงว่านะครับไอตัวพื้นนี้ก็คือลักษณะของพื้นทะเล นี่ครับน้ำ19 เมตรนะครับความออกไปได้ข้างเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะนี่เป็นโหมดสาธิตนะครับ แต่เมื่อส่วนดำๆตรงนี้มันก็คือพื้นน้ำนั่นเองนะโหมด sounder นะครับแสดงว่านะครับกลางเส้นกลางนี้ก็คือกลางเรือของเราที่เราวิ่งไป มันก็จะบอกได้ครับว่าซ้ายขวา ว่ามีเชื้อปลาอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ห่างไปเท่าไหร่ได้ นี่คือข้อดีของระบบไซส์สแกนนะครับ ช่วยได้งานได้เยอะช่วยงานได้เยอะมากนะครับต้องการลบกระบาดกดเลยครับ ลบได้ทันทีนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสีก็อยู่ที่ความชอบนะครับ เพราะว่าสีนี้บางคนชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อในส่วนของ sounder ธรรมดาผมเน้นย้ำนะครับเพราะว่า ไปเจอบางตัวมีสีขาวและปรับสีไม่ได้มันปวดตานะคือเราคนใช้งานนะครับคือส่วนตัวผมเองผมออกตกปลาทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะครับซึ่งผมจะเน้นเป็นพื้นดำตลอดนะครับแต่สำหรับบางท่านที่ชอบสีขาวเราก็เปลี่ยนนะครับแต่สีมันจะแยงตานะครับ แต่แล้วแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ความชอบนะครับเนี่ยเมื่อเปิดทุกระบบอย่างเช่นตัวนี้นะครับ จาก200กิโลเฮิรตซ์405กิโลเฮิรตซ์ตัดพื้นเข้าไปอีกเนี่ยสังเกตเป็นพื้นดินอย่างนี้ออกมามันนำเสนอภาพให้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนว่าไปตกปลาแล้วทำไมต้องไปพาแท็บเล็ตหรือพาไป อยู่เดี๋ยวก็ตกทะเลนะครับมันจอ5นิ้วซึ่งเราเป็นทางลัดคือการซื้อเพียงแค่แท็บเล็ตมาใช้คู่เราก็ได้จอใหญ่มาแล้วนี่คือทางลัดที่ผมจะแนะนำนะครับ บางทีรุ่นใหญ่ผมเข้าใจว่าหนึ่งกำลังจ่ายแต่ละท่านไม่เท่ากันอยากได้จอใหญ่เนี่ยพวกแท็บเล็ตเลยรู้เรื่องครับ ใช้งานได้เหมือนกับสั่งงานจอหลักได้เหมือนกันทุกอย่างครับจอใหญ่ดูได้เต็มที่ฟังก์ชันเหมือนกันดูเชื้อปลาน้ำลึกได้เหมือนกันทุกอย่าง เพียงแค่ทางลัดนิดเดียวซื้อแท็บเล็ตเล่น GO 5รู้เรื่องนะครับนี่ขอแนะนำเลยนะครับ